บ ยกมือขึ้น bye bye เป็นความหมายไม่ใช่มันเป็นต้นอะไรต้นข่อยนะ ผมมองไกลๆมาคิดว่าต้นตะปูนะมันเป็นมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าคือมันให้ร่มเงาของเรานี่อะไรสวนลุมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆนะครับพี่น้อง นะครับเห็นไหม สวยงามมากนะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับพี่น้อง ไม่ใช่มันเป็นต้นอะไรต้นข่อยนะ ผมมองไกลๆมาคิดว่าต้นตะปูนะมันเป็นมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าคือมันให้ร่มเงาของเรานี่ มันมืดหน่อยใช่ไหมพี่น้องมองเข้ามานะเป็นต้นตะโกเลยนะครับพอมาจับดูจริงๆมันเป็นต้นข่อยพี่น้องต้นข่อยที่มันเป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับ ไหม สวนน่ะต้นไม้ก็ร่มรื่นมากเลยนะครับ พอต้นไม้ไม่ใช่มันเป็นต้นอะไรต้นข่อยนะ ผมมองไกลๆมาคิดว่าต้นตะปูนะมันเป็นมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าคือมันให้ร่มเงาของเรานี่ ต้นข่อยนั่นแหละครับพี่น้องก็ประมาณนี้เราอยากรู้อยากเห็นนะครับเราก็มาหยิบดูมา อันนั้นดูนะครับพี่น้องครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แม่ สวนน่ะต้นไม้ก็ร่มรื่นมากเลยนะครับ พอต้นไม้มันมืดหน่อยใช่ไหมพี่น้องมองเข้ามานะเป็นต้นตะโกเลยนะครับพอมาจับดูจริงๆมันเป็นต้นข่อยพี่น้องต้นข่อยที่มันเป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับต้นนั้นสงสัยต้นตะโกมั้งครับพี่น้อง ต้นตะโกแบบบ้านผมนะครับบ้านผมที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับไปดูใกล้ๆก่อนใช่ต้นตะโกไหมนะครับเองนะครับ สวยงามมากเลย จะใช่หรือเปล่าเนาะพี่น้องเห็นไหม ต้นไม้นี่นะ ใช่ต้นตะโกนะครับ จะเอ๋เราก็เป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ โอเคนะครับพี่น้องก็ สารทุกข์สุขดิบเราก็คุยกันไปเรื่อยๆทุกวันนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณจริงๆอะไรสวนลุมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อะไรสวนลุมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ใบมันนะครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหมมันจะ เหมือนกระดาษทรายมากเลยนะครับ มันเป็นต้น ไม่ใช่ต้นตะโกมันเป็นต้นข่อยนะครับพี่น้องต้นห้าว มันมืดหน่อยใช่ไหมพี่น้องมองเข้ามานะเป็นต้นตะโกเลยนะครับพอมาจับดูจริงๆมันเป็นต้นข่อยพี่น้องต้นข่อยที่มันเป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับ นี่ สวนน่ะต้นไม้ก็ร่มรื่นมากเลยนะครับ พอต้นไม้ใบมันนะครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหมมันจะ เหมือนกระดาษทรายมากเลยนะครับ มันเป็นต้น ไม่ใช่ต้นตะโกมันเป็นต้นข่อยนะครับพี่น้องต้นห้าวมันมืดหน่อยใช่ไหมพี่น้องมองเข้ามานะเป็นต้นตะโกเลยนะครับพอมาจับดูจริงๆมันเป็นต้นข่อยพี่น้องต้นข่อยที่มันเป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับ จะเอ๊ะเราก็เป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ ที่จะให้เราได้ชื่นชมนะครับ ที่จะให้เรา มันมืดหน่อยใช่ไหมพี่น้องมองเข้ามานะเป็นต้นตะโกเลยนะครับพอมาจับดูจริงๆมันเป็นต้นข่อยพี่น้องต้นข่อย ที่มันเป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับบายลาก่อนลาก่อนลาก่อนต้นข่อยนั่นแหละครับพี่น้องก็ประมาณนี้เราอยากรู้อยากเห็นนะครับเราก็มาหยิบดูมา อันนั้นดูนะครับพี่น้องพี่น้องครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆนะครับพี่น้อง นะครับเห็นไหม สวยงามมากนะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องก็ สารทุกข์สุขดิบเราก็คุยกันไปเรื่อยๆทุกวันนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณจริงๆต้นข่อยนั่นแหละครับพี่น้องก็ประมาณนี้เราอยากรู้อยากเห็นนะครับเราก็มาหยิบดูมา อันนั้นดูนะครับพี่น้องพี่น้องครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับบายลาก่อนลาก่อนลาก่อน สวัสดีครับพี่น้องยกมือขึ้นบ๊ายบายแล้วนะครับคิดถึงพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำที่นี้ตลอดนะครับที่ สวัสดีครับพี่น้องยกมือขึ้นบ๊ายบายแล้วนะครับคิดถึงพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำที่นี้ตลอดนะครับที่ นี่ สวนน่ะต้นไม้ก็ร่มรื่นมากเลยนะครับ พอต้นไม้อะไรสวนหลุมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็รู้สึกว่า อากาศเย็นนะครับพี่น้องในสวนนะครับต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ถ้าถามว่ามีความสุขมากไหมมีความสุขมากๆก็รู้สึกว่า อากาศเย็นนะครับพี่น้องในสวนนะครับต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ถ้าถามว่ามีความสุขมากไหมมีความสุขมากๆไหวลาก่อนลาก่อนลาก่อนต้นนั้นสงสัยต้นตะโกมั้งครับพี่น้อง ต้นตะโกแบบบ้านผมนะครับบ้านผมที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับไปดูใกล้ๆก่อนใช่ต้นตะโกไหมนะครับ สวัสดีครับพี่น้องยกมือขึ้นบ๊ายบายแล้วนะครับคิดถึงพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำที่นี้ตลอดนะครับที่สวยงามมากเลย จะใช่หรือเปล่าเนาะพี่น้องเห็นไหม ต้นไม้นี่นะ ใช่ต้นตะโก โอเคนะครับพี่น้องก็ สารทุกข์สุขดิบเราก็คุยกันไปเรื่อยๆทุกวันนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณจริงๆ แม่ สวนน่ะต้นไม้ก็ร่มรื่นมากเลยนะครับ พอต้นไม้มันมืดหน่อยใช่ไหมพี่น้องมองเข้ามานะเป็นต้นตะโกเลยนะครับพอมาจับดูจริงๆมันเป็นต้นข่อยพี่น้องต้นข่อยที่มันเป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับ ได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆนะครับพี่น้อง นะครับเห็นไหม สวยงามมากนะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับพี่น้อง ร่มรื่นมากแล้วก็เราก็แบบ ถ่ายทำแบบมีความสุขนะครับ มีต้นไม้มีบรรยากาศมีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับพี่น้องวายลาก่อนลาก่อนลาก่อน โอเคนะครับพี่น้องก็ สารทุกข์สุขดิบเราก็คุยกันไปเรื่อยๆทุกวันนะครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณจริงๆต้นข่อยนั่นแหละครับพี่น้องก็ประมาณนี้เราอยากรู้อยากเห็นนะครับเราก็มาหยิบดูมา อันนั้นดูนะครับพี่น้องพี่น้องครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายไม่ใช่มันเป็นต้นอะไรต้นข่อยนะ ผมมองไกลๆมาคิดว่าต้นตะปูนะมันเป็นมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าคือมันให้ร่มเงาของเรานี่ที่จะให้เราได้ชื่นชมนะครับ ที่จะให้เรา ต้นข่อยนั่นแหละครับพี่น้องก็ประมาณนี้เราอยากรู้อยากเห็นนะครับเราก็มาหยิบดูมา อันนั้นดูนะครับพี่น้องพี่น้องครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ จะเอ๋เราเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับวายลาก่อนลาก่อนลาก่อน ครับ ยกมือขึ้น bye bye เป็นความหมายไม่ใช่มันเป็นต้นอะไรต้นข่อยนะ ผมมองไกลๆมาคิดว่าต้นตะโกนะมันเป็นมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าคือมันให้ร่มเงาของเรานี่นะครับ ครับ ยกมือขึ้น bye bye เป็นความหมาย